สวัสดีค่ะ ทีเนี้ยอ่ามาจากสปปลาวนะคะ มาสักอ่า ติดตามเพจแม่หญิงมาได้หนึ่งปีแล้ว ได้โอกาสก็เลยได้แวะมาหาแม่สักลายนิ้วมือเศรษฐี แม่ทักมาแม่นมากค่ะ เหนื่อยกับชีวิตตัวเองมามากแล้ว ก็เลยอยากให้รางวัลตัวเองมั่ง เราก็เป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าขาดเราไปพ่อแม่จะอยู่ยังไง ลูกจะอยู่ยังไงนะคะ ก็เลยบ้านเศรษฐีแม่ทักมาแม่นมากทุกเรื่องเลยค่ะ ตรงมาก ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาแม่หญิงได้หรือน้ำฝนจากสปปลาวได้นะคะ
วันนี้แม่ขอให้น้ำฝนมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ขอให้มีแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน ไม่ว่าการงานการเงินโชคลาภความรัก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ขอพระแม่ธรณี พระแม่อุมาพระแม่รัศมีเทพแห่งความสำเร็จจตุคามรามเทพพ่อปู่ฤาษีและพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณจงดลบันดาลให้หนูพ้นทุกข์มีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดี หลังจากบัดนี้ตลอดไป ขอให้ต้อนรับปีใหม่ปีหน้าเป็นปีทองของหนู ขอให้หนูโชคดีค่ะลูก
ค่ะ
ขอให้ลูกรวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณสำหรับสะพานบุญนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอให้ลูกโชคดีค่ะ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ